สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองคูที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับ เช้านี้ก็มีข่าวประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านของเราได้รับทราบกันนะครับ ได้รับการประสานงานจากทางท่านกำนันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งกังหันลมนะครับ ในเขตพื้นที่ตำบลหนองไผ่นะครับ ก็คือมื้ออื่นครับเพิ่นที่ออกมาประชุม เพื่อทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ อยู่ที่วัดปทุมทอง บ้านหนองแหนนะครับ เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่มีชื่อนะครับเด้อนะครับ คนที่มีชื่อนี่บางคนอาจจะเป็นเจ้าของโฉนดเก่า หรือพ่อแม่พี่น้องที่เสียชีวิตแล้วนะครับ พี่น้องเพิ่นก็สิพากันทำการสืบ เจ้าหน้าที่ของกังหันลมก็สิทำการสืบหานะครับ แต่ผมก็สิประชาสัมพันธ์ตามชื่อที่ส่วนราชการเพิ่นให้มานะครับ ครับ ก็มีแม่หนูแดงนะครับ แม่หนูแดง เงินประมวล แม่วันเพ็ญ หมอนสวัสดิ์ แม่นุชนภา บุญกอดนะครับ แม่สศิธร จุนอักษร แม่พัทธีรา แก่นจักรนะครับ พ่อราชัน พลมณี น.ส. อาทิตยา กาชัยนะครับ แม่ดวงกมล ศรีสุข อันนี้พ่อสนั่น ไพสัจจานี่คงที่เป็นชื่อเก่าเนาะครับเนาะ อันที่เป็นแม่ประจวบ ไพสัจจา หรือเป็นลูกของลูกของเต้าไปแล้วนะครับ แม่สมัย สมบูรณ์ แม่บัวเงิน อุสการ แม่สมพาน วงศ์นารา แม่ทองสุข เนตรโกศล นายชนวัฒน์ เทียมบุญประเสริฐ พ่อกันหา กำลังทวี พ่อแหล่ เทศชัยภูมิ แม่เทวี พรประภา น.ส. คำพา นะครับ เกียงชัยภูมิ แม่ผมแพง สมัยยังเป็นจุนอักษรอยู่นะครับเนาะ แม่ผมแพง ละวีวันนะครับ พ่อสมบูรณ์ ปานีเม่ง นายมงคล ชื่นใจ อันนี้อ่านตามหนังสือราชการเด้อพี่น้องเด้อ นางนงนุช บุญสิทธิ์นะครับ แม่สวลี วัชรจำรูน น.ส. สลินดา ศิลปะสมศักดิ์นะครับ นางกฤษณา กาชัย แม่คำซอง นิมิต น.ส. อาทิตยา กาชัยนะครับ อันนั้นอาจจะซ้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันมีหลายแปลง แม่บุญเรือง ภูมิฐานครับ แม่คำเปียง ใจดี แม่คำกอง หวยชัยภูมิ พ่อธงชัย กำลังทวี แม่สายทอง จุนอักษร แม่คูณนรินทร์ชัยนะครับ แม่บรัน พลมณี นายประชา วิริยาภรณ์นะครับ แม่ทองปิ่น ศรีมาศ แม่ปริชัด ดาสม นส.นายนา ฝ่ายสัจจา นางสมปอง ศรีคุ้มเหล็ก นายกันหา กำลังทวีนะครับ อาจสิซ้ำกันนี่พี่น้องเด้อนะครับ พ่อกล้องเจริญใจดี พ่อสมนึก รัตนพลแสน พ่อกองซุน วัชรจำรูน อบต. ยงยุทธ ทุ่งไทยสงฆ์ ผอ.อาภรณ์นะครับ ผอ.อาภรณ์ โคบำรุงนะครับ แล้วก็นายนิคม คงจันทร์นะครับ นางคำผอง โชควิเศษ นายคำสิงห์ หลงแก้วนะครับ นายสุยพันธ์ หลงแก้วเนี่ยนะครับ แต่สมัยเก่าพุ้นมั้งเนี่ย ตั้งแต่แม่หนูมิตรนะครับ ยังเป็นโชควิเศษอยู่นะครับ พ่อบุญชูนะครับ แม่ลำไยชาวไร่ แม่คำพันธ์ เตียงชัยภูมิ แม่บัวพันธ์ เตียงชัยภูมิครับ แม่สมสวย ปานอีเม่ง แม่สำรวย ทวีสัตย์ แม่ผมแพง ระวีวรรณนะครับ โอ้ แม่นบ่ล่ะเนี่ย สิบตำรวจโทเนี่ย เราเป็น บ่แม่นผู้หมวดแล้วด้วยนะ ชัยวัฒน์นะครับ ท่านชัยวัฒน์ จุนอักษรนะครับ นายศิลป์ ระวีวรรณ นายท็อป เทียมบุญประเสริฐ คันนี้แม่นนะครับ พ่อวันชัย ถนอมแนว นายวันชัย ถนอมแนวนี่ผมบ่แน่ใจว่าเป็นผู้ใดนะครับเนาะ อันนี้เป็นพี่น้องเฮาบ่นะครับ หรือย้ายบ้านบ่หรือจั่งใด ก็ที่เป็นประชาสัมพันธ์ตามหนังสือราชการเด้อพี่น้องเด้อ แม่บุญเทียมนะครับ ถนอมแนว นางหฤทัย พัฒนาโนไทยดินะครับ เบิดแล้วบ้านเฮา แล้วก็มีพ่อปีชานะครับ ไพศาลพงษ์อีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ในไทย เอาย้ำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้มื้ออื่นเพิ่นสิมาประชุมเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการออกมาสำรวจรังวัด หรือออกมาสำรวจวัดพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ดกังหันลมนะครับ ส่วนที่สำเร็จหรือบ่สำเร็จนั้นเฮาก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮาละสู่ผู้สู่คนไปฟังแนวนโยบายของเพิ่น เดี๋ยวผมหาชื่อพี่น้องก่อนครับ เพราะว่าทางกำนันเพิ่นส่งหนังสือมาทางไลน์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเข้าร่วมประชุมเรื่องของการออกรังวัดนะครับ การเดินสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งกังหันลมในพื้นที่ไฮ่นาป่าถางของพ่อแม่พี่น้อง เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ส่วนเอกสารเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้อีกเทื่อนึงนะครับ ก็มีบัดทีนี้อ่านตามหนังสือราชการนะครับเด้อนะครับ แม่หนูแดงเงินประมวล แม่วันเพ็ญหมอนสวัสดิ์ครับ แม่นุชนภาบุญกอด แม่สศิธรจุลอักษรนะครับ พัทธีลาแก่นจักรนะครับ นายราชันพลมณีนะครับ พ่อราชันพลมณี นส.ทิตยากาชัย แม่ดวงกมลศรีสุขนะครับ นายสนั่นฝ่ายสัจจานะครับ อันนี้บ่รู้ว่าแปลงใดเนาะนะครับ กับพี่น้องก็เป็นทายาทหรือเป็นคู่สมรสก็ไปประชุมเด้อนะครับ เพิ่นอาจจะเอาชื่อนำหัวโฉนดสมัยเก่านะครับ มาขึ้นทะเบียน นางสมัยสมบูรณ์นะครับ นางบัวเงินอุตสาการนะครับ แม่สมพานวงศ์นารา แม่ทองสุขเนตรโกศล นายชนวัฒน์เทียมบุญประเสริฐ นายกันหากำลังทวี นายแหล่เทพชัยภูมิ แม่เทวีพรประภา นส.คำพาเตียงชัยภูมินะครับ แม่ผมเพลง คือที่เป็นระวีวรรณแล้วเนาะ แต่ก่อนก็เป็นจุลอักษรนะครับ พ่อสมบูรณ์ปานีเมงนะครับ แม่ผมแพงระวีวรรณ นายมงคลชื่นใจนะครับ นางนงนุชบุญยสิทธิ์นะครับ แม่สวรีวัชรจำรูนนะครับ นางสาวสลินดา ศิลปะสมบัตินะครับ นางกฤษณากาชัย แม่คำส่องนิมิต นางกฤษณากาชัย และก็ นส.ทิตยากาชัย แม่บุญเรืองภูมิฐาน แม่คำเปี่ยงใจดี แม่คำกองนะครับ หวยชัยภูมิ พ่อธงชัยกำลังทวีนะครับ และก็พ่อธงชัยกำลังทวีน่าจะมีหลายแปลงเนาะนะครับ แม่สายทองจุลอักษร อันแล้วก็มีอีก พ่อธงชัย กำลังทวีอีกนะครับ แล้วก็นางกฤษณากาชัย นส. คูณนรินทร์ชัยนะครับ อันนี้สองแปลง แม่บรัน พลมณี นายประภา วิริยาภรณ์นะครับ แม่ทองปิน ศรีมาศ นางแม่ปริชัด ดาโสม นางสาวนายนา ฝ่ายสัจจา โอ้ หลายคนอยู่เลยครับพี่น้อง นางสมปอง ศรีคุ้มเหล็ก นายกันหา กำลังทวีนะครับ นายก้องเจริญ ใจดี พ่อสมนึกนะครับ รัตนพลแสนนะครับ พ่อกองทุนวัชรจำรูน พ่อ อบต. ยงยุทธ ทุ่งไทยสงฆ์นะครับ ผอ. อาภรณ์ โคบำรุงนะครับ นายนิคม พงษ์จันทร์ นางคำของ โชควิเศษ โอเค พี่น้องยังอีกหลายคนอยู่ นายคำสิงห์ หลงแก้ว นายสุยพันธ์ หลงแก้ว แม่หนูมิตร โชควิเศษ ตั้งแต่สมัยเก่าพุ้นละนะครับ พ่อบุญชู ชาวไร่ แม่ลำไย ชาวไร่นะครับ นางบัวพันธ์ เตียงชัยภูมิ แม่สมสวย ปานีเม้ง แม่สำรวย ทวีสัตย์ แม่ผมแพง ระวีวรรณ ท่านชัยวัฒน์ จุลอักษร นายศิลป์ ระวีวรรณนะครับ นายท็อป เทียมบุญประเสริฐ นายวันชัย ถนอมแนว นางบุญเทียม ถนอมแนว แม่บุญเทียม ถนอมแนวเนาะ แล้วก็นางหฤทัย พัฒโนไทยนะครับ เบิดแล้วทีนะ เบิดแล้วนะครับ แล้วก็มีท้ายๆ อีกอันนึง ก็จะเป็นพ่อปีชา ไพศาลพงษ์เนาะ พี่น้อง ก็มื้ออื่นนะครับ ทำการไปประชุมอยู่ที่บ้านหนองแหน ส่วนเอกสาร เอกสารนี่เตรียมหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังหลายคนอยู่ด้วยนะ เพราะว่ามันเอกสารหลายหน้าครับ เดี๋ยวมาซ้ำอีกเทื่อนึง เพราะว่ามันเอกสารประมาณจาก 30 ชุด สามชุดพุ้นละนะครับ พี่น้องที่ได้ไปประชุมก็ให้เตรียมเอกสารไว้เด้อ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาโฉนดที่ดินอย่างละห้าแผ่นนะครับเด้อ สำเนาบัญชีธนาคารสองแผ่น มีทะเบียนสมรสก็สองแผ่น สำเนาบัตรประชาชนคู่สมรสสองแผ่น สำเนาทะเบียนบ้านคู่สมรสสองแผ่นนะครับเนาะ สำหรับกรณีโฉนดที่มีการ เสียชีวิตนะครับ ก็ใบมรณบัตรสองใบนะครับ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอย่างละสองใบนะครับ ก็มื้ออื่น 9 โมงเป็นต้นไปครับ ที่วัดปทุมทองบ้านหนองแหน มีหมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 12 นะครับ ก็พี่น้องที่มีชื่อก็เตรียมไว้ แต่บางคนก็เป็นชื่อเก่านะครับ ชื่อเก่าในโฉนดครับ ที่เสียชีวิตแล้วก็มี ที่เปลี่ยนแปลงโฉนดไปแล้วก็มี อันนี้ทางศูนย์สำรวจนะครับ เขาได้ทำการจัดการเองนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมนะครับ ชื่อของพ่อแม่พี่น้องตกหล่นหรือเบิ่งบ่ครบบ่คู่บ่ถ้วนนะครับ มื้อแลงก็สิประชาสัมพันธ์อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่ามันคัดมา ทางกำนันคัดมานะครับ อันนี้เป็นลายอยู่สามชุดใหญ่นะครับ บางทีมันอาจจะไปซ่อนอยู่นำชุดนั้นชุดนี้นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้รับทราบในช่วงเช้าของมื้อนี้เนาะครับเนาะ นะครับ เช้านี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเราจัดเตรียมเอกสารไว้ท่า เพื่อได้ไปประชุมนำเพิ่นมื้ออื่น 9 โมงวัดปทุมทองนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบเท่านี้ก่อนครับ มีอีกบ่
มีแล้วเนาะ โซนนี้ยังบ่ได้เลย โซนหนองแขม แล้วก็โซนก็